อ่ะวันนี้จะมาตอบคำถาม ข้อหนึ่ง พี่ลงคลิปเวลาไหนบ้างหกโมงครึ่งห้าโมงเช้าหกโมงเย็นแล้วก็สามทุ่มถ้าวันไหนไม่ตรงเวลาแปลว่าไฟดับ ต่อไปข้อสองทำไมมีแต่คนล้อชื่อพ่อครูไก่ ผมไม่ได้ชื่อไก่ผมชื่อโยงไก่ในชื่อพ่อแม้แต่คนถามยังเรียกกูว่าครูไก่เลยเอาข้อสาม พี่กล้ามใจเกเรหรือเปล่า ข้อสี่บ้านพี่อยู่ที่ เอ้ากระดาษร่วงลงกองไฟยังอ่านไม่ทันจบเลยเออไงก็แค่นี้แหละ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถามแล้วกันอันไหนคนกดไลค์เยอะสุดจะเอาอันนั้นแหละมาตอบโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว
เฮ้ยเพื่อน มีอะไร เมื่อกี้เมียนายขนของหนีออกจากบ้าน ขนทรัพย์สินนายไปหมดแหละ ดูเหมือนจะเพิ่งรู้ตัวว่าท้องด้วย และลูกในท้องก็เป็นลูกเราเอง เรื่องทั้งหมดนี้เราล้อเล่นนะหยอกหยอกหยอก ไอ้สัตว์มาเป็นคอมโบเลยนะมึง
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
อ้าวครูไก่
ไก่นั้นพ่อครู
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
ไม่น่าถาม
อ้าวครูไก่
นั่นชื่อพ่อช่วยครูขึ้นไปหน่อย
ถ้าผมช่วยครูขึ้นมาจะได้อะไรตอบแทน
โอ้โหเอาเกรดสี่ไปเลย
แล้วหนูล่ะ
อะไรก็ได้ทางนั้นนะตอนเนี้ย
ขอคิดดูก่อน
เฮ้ยไม่ต้องคิดขอมาเลย
ขอให้โลกนี้สงบสุข
ครูจะไปทำงานได้ไงขออย่างอื่นเถอะนะ
ก็ได้ค่ะ
เอางี้ดีกว่าไปตามผู้ใหญ่มาช่วยครูหน่อย
ได้ค่ะ แล้วผมล่ะควรทำอะไรดี
อยู่เป็นเพื่อนครูก่อน
แต่ผมปวดฉี่
โอ้ยไงก็ไปฉี่ซะ มีอะไรเหรอหนู
มาหาผู้ใหญ่ค่ะ
ลุงนี่แหละผู้ใหญ่บ้าน
พอดีเลยครูไก่ให้มาตามผู้ใหญ่ไปพบค่ะ
โอ้โหมันยิ่งใหญ่มาจากไหนวะถึงขั้นต้องส่งเด็กมาตามเราไปพบเนี่ย
นั่นก็เพราะว่า
โอ้ยเยี่ยวจะแตก
อะไรแวบๆวะเมื่อกี้
จะพูดอะไรลืมแล้ว
ทำไมนานจังวะ